สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า 11 พฤษภาคม 2564 วันวัดใจตำรวจ 11 พฤษภาคม 2564 เป็นวันครบรอบ 1 ปี วันหายตัวของน้องชมพู่ ดังนั้น จึงเป็นวันวัดใจตำรวจว่า จะแขวนคดีงดสอบสวน หรือจะทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป ซึ่งเป็นระเบียบของสำนักงานตำรวจไม่ใช่ตัวบทกฎหมาย ตัวบทกฎหมายมีเพียงวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 140 ทำให้อำนาจพนักงานสอบสวน มีอำนาจส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการพร้อมความเห็นให้งดการสอบสวน ซึ่งจะงดหรือไม่งด ก็เป็นอำนาจของพนักงานอัยการอีกชั้นหนึ่งแต่ตามมาตรา 140 มิได้กำหนดกรอบเวลาไว้ว่าพนักงานสอบสวนจะต้องส่งความเห็นไปยังพนักงานอัยการเมื่อใด มีเพียงระเบียบปฏิบัติของทางตำรวจเท่านั้นที่กำหนดไว้ว่า คดีอุกฉกรรจ์ที่จะงดการสอบสวน ต้องสอบสวนติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า1 ปี จึงจะงดการสอบสวนได้โดยพนักงานสอบสวน ต้องเสนองดการสอบสวนไปตามลำดับขั้น เพื่อพิจารณาก่อนเสนอไปยังพนักงานอัยการ ดังนั้นคดีน้องชมพู่ ผู้มีอำนาจสั่งให้งดการสอบสวน จึงต้องเป็นระดับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ระดับผู้บังคับการ หรือผู้บัญชาการ หรืออาจเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นได้ และเมื่อมีคำสั่งแล้ว ต้องส่งสำนวนที่งดการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ โดยพนักงานอัยการ จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ได้ถ้าพนักงานอัยการไม่เห็นด้วยก็อาจตีกลับ ให้สอบสวนต่อไป เรียกว่าลากกันยาวเลยครับ แต่เท่าที่ทนายทราบมาคดีนี้คงลากไปเรื่อยๆเพราะเป็นซีรีส์ที่ปิดไม่ลง คนกันเองทั้งนั้น ไล่เรียงมาตั้งแต่บ้านสี่หลังไปยังตำรวจท้องที่ จึงมาหาทางลงยาก น้องชมพู่ไม่ได้ตายเพราะถูกทำร้ายตามผลชันสูตรของแพทย์ แถมหาสาเหตุการตายไม่ได้เพราะน้องตายเพราะร่างกายเสียน้ำเนื่องจากอากาศร้อนจัด ขนาดในที่โล่ง วันนั้น ยัง40องศา แต่ถ้าอยู่ในรถล่อเข้าไปเกือบ100องศา มีหรือน้องชมพู่จะทนได้ รู้กันเท่านี้ก็พอครับ นอกนั้นไปเดาๆกันเองพอเดาได้นะครับน้องตายที่ไหนเพราะเหตุใด งานนี้ FC ลุงพลสบายใจได้นะครับ ลุงพลมีทุกขลาภ คือมีทั้งทุกข์และลาภ แต่ลาภนั้นเห็นชัดเจน แต่ทุกข์นั้นคงผ่านพ้นไปได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงไม่ยอมให้ออกหมายจับ คนที่ไม่ได้ทำผิดแน่นอน ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 กรุงเทพมหานคร ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า คุณทนายนิทัศน์จ๋าเมื่อไหร่พระพุทธรูปที่คุณทนายเอาไปให้ยายอุ่นกับผู้ใหญ่จะมาประดิษฐานให้เห็นสักที รอดูอยู่นะจ๊ะ ทวงถามยายอุ่นกับผู้ใหญ่ไปทีสิ ทนายนิทัศน์ก็ได้ตอบกลับว่าครับ คนถัดมาบอกว่าฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกหนึ่งเสียงด้วยค่ะ ว่าคงไม่ออกหมายจับคนที่ไม่ได้ทำผิด นะคะ อย่าจับแพะเพราะปากผู้สูญเสีย รถบ้านใครกันนะสามหลัง โอเคถ้าขาดอากาศหายใจและร้อนจัด นี่มองออกเลยครับ เดาว่ารถจากบ้านหลังไหนล่ะคะ ทนายนิทัศน์ตอบว่าไม่ใช่บ้านลุงพล คนถัดไปบอกว่าน้องไปเล่นที่ไหนครับ ทนายนิทัศน์ตอบกลับว่าบริเวณบ้านสามหลังครับ คนถัดมาบอกว่าครับผมขอบคุณมากค่ะดีใจที่ได้รับคำตอบนี้ค่ะ โล่งใจค่ะเดาได้เลยนะคะว่าหลังไหน ขอบคุณมากคุณทนายที่ให้ความกระจ่างแก่ดิฉัน คิดเช่นนั้นค่ะ คุณคือทนายที่น่านับถือจริงๆแล้วมีเหตุผลอะไรหรือผลประโยชน์อะไร ถึงต้องฆ่าเด็ก คดีต้องการพักถาวร หลักฐานอ่อนมาก แม้รู้ว่า ใครเข้าข่ายการกระทำครั้งนี้ แต่ก็ยังเอาผิดไม่ได้ ตำรวจก็ไม่กล้าเสี่ยงจะเอาผิดฆาตกร เนื่องจากเกรงว่าจะจับผู้บริสุทธิ์ที่เราเรียกกันว่าแพะ น้องชมพู่คงตายฟรีงานนี้ครับ เรื่องนี้บ้านสี่หลัง รู้เรื่องดีถึงการตายของน้องชมพู่ โชคดีไปนะเจ้าฆาตกร อีอี ทนายนิทัศน์ก็ได้ตอบกลับว่าช่วยกันทำลายหลักฐาน คนมีสีมีเอี่ยว คนถัดไปบอกว่าดีใจจังที่คิดว่าคำสันนิษฐาน ในใจคิดเหมือนคุณทนายนิทัศน์ อ๋อ เรานี้ก็ไม่โง่หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คดีนี้มันเป็นคดีที่คำโบราณเรียก เส้นผมบังภูเขา ไม่น่าเชื่อ แต่เหลือเชื่อนะคะทนาย คดีเดียวมันครอบคลุมเรื่องหลายๆเรื่องอยู่ในเหตุการณ์ ตาสีตาสา ถ้าติดตามข่าวก็รู้แล้ว ใครทำน้อง สรุปพูดมากไม่ได้ ดิฉันก็เคยคิดเหมือนกันค่ะ ท่านเขียนได้ดีมาก ทำให้ชัดเจน ยิ่งขึ้นค่ะ จะรอลุ้นต่อไปนะคะพี่ทนาย ขอบคุณสำหรับความรู้ รอดูกันค่ะ ขอบคุณทนายมากนะคะ ที่ให้ความรู้ ติดตามข่าวคดีนี้มาตั้งแต่วันที่น้องหาย และเชื่อตามท่านทนายบอกในตอนท้ายว่า ท่านผบ.ตร.จะไม่ออกหมายจับ คนที่ไม่ได้กระทำผิด เข้าใจตามท่านทนายบอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บทความดีๆ ในรถใครเนาะ สาธุค่ะ คนดีต้องได้ดีค่ะ ขอให้เป็นแบบท่านทนายบอกนะคะ ขอบคุณบทความมากค่ะ อ้าว รถใครล่ะคะ จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ มาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า แล้วความสนใจในคดีน้องชมพู่จะกลับมาอีกครั้ง กกอกเดอะซีรีส์ทุกคนที่สังคมได้รู้จัก จากคดีน้องชมพู่ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน แล้วทุกอย่างจะกลับมาจุดเดิม คดีน้องชมพู่ ใครมีความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ก็อยู่ต่อ ใครที่ไม่มีความจริงอยู่เลย ก็จะจบลง เวลาพิสูจน์ว่าใครรักน้องชมพู่จริง ก็จะได้อยู่ต่อกับสังคม เพราะทุกเรื่องที่คนสนใจ เริ่มจากคดีน้องชมพู่